สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วเราก็กลับมาอยู่ในช่อง ดูยังอ่ะแกดูหรือยัง
ดูยังอ่ะ
วันนี้คือวันของฉันพูดเลย ทุกคนจะต้องมารวมตัวกันตรงนี้ เพราะว่าวันนี้เขาปล่อยตัว teaser ของกลรักรุ่นพี่ฉบับเต็มจ้าตบมือ
เหมือนเคยไม่ได้เหมือนเคยดูแล้ว ตอนที่เขาไปอยู่กับเรื่องอะไรนะที่มัน
อ้าว มัน End of Love
คือแบบ ถ้าอันนี้คือความยาวของซีรีส์
ตอนกลรัก
เนี่ย
อุ๊ย
พี่หยิ่นวอร์อยู่แค่เนี้ย
แกอยู่แค่นี้ค่ะ แกหดเข้าไปอีกค่ะ
คือมันสั้นมากจนฉันก็แบบว่า อันนี้คือโฆษณาเหรอ
ไม่ใช่ มันคือนิยาย เหล่ามิกจอคือรอคอยมาแบบสุดๆ แล้ววันนี้ก็คือได้ปล่อย teaser ก็คือจะมาดูกันว่ายาวประมาณ3 ชั่วโมงเขาบอกอย่างนี้
อืม teaser นี้ยังสั้นอีกเหรอ ฮะ
เขาบอกว่า teaser สั้นมากก็เทปที่แล้วใช่ป่ะเราดูแบบเฮียก็หาว่าซื้อไปก็คือ teaser ยาว4 นาที ฉันแววมาแต่ฉันยังไม่ได้ดูนะฉันยังไม่ได้ดูนะทุกคนแต่ฉันแววมาว่า teaser ยาว1 นาที
เหมือนเป็นเวรกรรมของเขาอะไม่มีอันไหนยาวเลยเว้ยแรกก็สั้นมาทำเองก็สั้นออกมาหน่อยนึง เนี่ยกำลังจะออกมาเนี่ยลุ้นเลย
พี่วอบอกว่ามันโอเค ฉันบอกนี่ผู้ชายของฉันหรือเปล่าแกดูลาเนตจ้าพรีเซนเตอร์นะจ้าปีที่2 จ้า
ลาเน่หรอ มันแน่น
อย่าไปเสียเวลาเพราะว่าอยากดูแล้วพร้อมแล้วนะทุกคน
อ่ะมา
โอเคฉันดู เริ่มเลย
สะพานขาวเนี่ย เขาให้นั่งรถแล้วกั้นหายใจตั้งแต่หัวสะพานยันท้ายสะพาน คำขอจะเป็นจริง
ตาย โคตรไกล
มีคนอ่านหนังสือเป็นเพื่อนยัง
น้องมาร์ค
สวัสดีครับพี่เหนือ
พร้อมหมอ เขาเปลือยทำไม
พี่วีกับพี่พลอยอ่ะเขาคบกันนานยังเหรอ
แป๊บเดียวจะ 3 ปีแล้ว
อุ้ย
มาร์ค เอ้าพี่แพ็ค
ว้าย
เซอร์ไพรส์มาก
น้องมา
หมอฤทธิ์หรอ
พี่วี
กูรู้ว่า
โอ้ยน่ารักทำยังไงดี
ที่กูพูดตอนเนี้ยมันอาจจะช้านะเว้ย แต่มึงช่วยรอกูหน่อยนะ
โอ้ยไม่มีทาง
ทำไมอ่ะคือเขาจะไปไหนอ่ะ
ไม่
กับหมอฤทธิ์หรอ
ฉันพูดเลยไม่มีทางฉันทีมน้องมาร์คทีมพี่เหนือฉันมีทีมพ่อวีจ้ะไม่ต้อง
ทุกทีมไปเลย
อุ้ยแต่เมื่อกี้ว้าวแกว้าวอยู่นะก็คือเปิดมาเป็นพี่วีเขามีตำนานสะพานขาวอยู่คือการหายใจ
แต่ไกลมากนะน่ะ
ตายได้ ทั้งหมดนี่ก็คือตายได้นะยาวกี่กิโลคะผู้กำกับบอกหน่อย
อันนี้เดานะว่าเหมือนเขาแบบ feel ยื้อก็เลยไปขอแบบว่าขอพร
อ่าน เหมือนแม่น้ำบางปะกงใครขับผ่านแม่น้ำบางปะกงก็คือต้องกั้นหายใจแล้วก็ข้ามสะพานคำอธิษฐานเป็นจริงมันก็เป็นเวอร์นั้นเขาน่าจะไปงอปะ
ไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะหน่อยอะไรเงี้ย
ก็แกทำตัวไม่ดีไงแกเลว
แต่อันที่แล้วที่เขาเล่าไว้อะก็คือมันก็น่าจะเคลียร์เพราะว่าเราก็เคยดูมาแล้วแค่ว่ามันทำให้มันแบบมีอะไรมากขึ้น
อ่ะก็เข้าใจ ก็ใส่ detail เข้าไปว่านางพยายามนะ
แล้วก็ แต่ไกลมาก
มีคนอ่านหนังสือเป็นเพื่อนยัง
มีแล้วจ้าฉันเอง
โอ้ไม่แล้วปากอะ
โอ้ยแก
แดงไม่ไหว แล้วนี่คือใครอะตาพร้อมคืออะไร
มา อันนี้คือพี่เหนือก็คือรับบทโดยคุณพร้อมราชภัฏนะคะ
อืม
ทีมพี่เหนือก็คืออบอุ่นคือพี่เหนือเป็นคนดีก็เป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนของพี่วีเขาก็แบบมี
มาทำไมอ่ะ
something กับน้องมานิดนึงแต่ว่าอีวีมันไปเอามาก่อนไงทุกคนเข้าใจป้าไม่งั้นน่ะลูกเราก็คือจะได้ผู้ชายที่ดีฉันพูดเลยมันแบบ
อืม
dislike เพจนี้ไม่ได้นะทีมพ่อวียังไม่ไหวนะ
สวัสดีครับพี่เหนือ
ดูปากแดงมาก
ก็รู้ฉันสวยไง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อ๋อมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนคือ
หุ่นดีขึ้นปะ
โอ้ยแกก็ว่าไป <laughs> แกลองไปดูในไอจี อุ้ยตายแล้ว อ๋อ
พี่วีกับพี่พลอยอ่ะ
อุ๊ โอ้
เห็นไหมทุกคนทุกคนก็เห็นพฤติกรรมของพี่วีนะคะสมควรแก่การยกให้ไหมไม่ควรโมโหทำไมพลอยรับบทโดยเพิร์ธฉันโมโหอ่ะ
แล้วทำไมแกต้องหยุดเขาภาพนี้ด้วย
มันสวยจริงนะพลอยอ่ะคือเมื่อครั้งที่แล้วทุกคนจะแบบเป็นไฮไลท์คำว่าคับพลอยที่จะชอบพูดคำว่าคับพลอย
อ๋อ ไม่แล้วคนเดิมปะ
ไม่คนเดิมเปลี่ยนคนเป็นคนเอาอันนี้คือหนัก
อ๋อ อ๋อที่ชอบโทรมาตามนู่นนี่นั่นอะไรนะอ๋อ
ใช่ หน้าตาสิควรกลับไหมเป็นแกกลับปะทุกคนกลับไหมเจอพลอยเวอร์ชันเนี้ยทุกคนกลับไหม
อืม อืม
คบกันนานยังอะ
แป๊บเดียว
ความโหดคืออยู่ข้างห้อง ข้างห้องกันเลยทุกคนรู้สึกยังไงอะ
3 ปีแล้ว
มาร์ค เอ้าพี่แพ็ค
อืมอันนี้คือแบบจบ
อันยกให้เลยไม่มีข้อแม้ให้พี่แพ็คไปเลย
คือรอบที่แล้วไม่ได้เล่าเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่แค่มาเจอป๊อปป๊อปแป๊บนิดหนึ่งใช่
อื แต่อันนี้ก็คือเหมือนกับว่ามีบทบาทมากขึ้นเงี้ยหรอ
ถูกต้องรับบทโดยหมอฤทธิ์
เป็น feel ตัวแปรที่หนักกว่าเยพลอยเมื่อกี้
ก็จริงก็จริงใช่ก็เป็นตัวแปรเลยก็คือเขาก็โมโห
ใช่ไหม เพราะเราทำกับอีน้องไว้
ถูกถูกถูกคือลูกฉันโดนกระทำทั้งเรื่องเลยแก
ประมาณหนึ่ง อืมผืนเอาคืนซะหน่อย
จริงก็ดูหน้าพี่แพ็คด้วยพี่แพ็คคือรับบทเป็นแฟนเก่ารถที่ขับด้วย
เอาอะไรไปสู้เขาวะ
หมายถึงพี่แพ็ค
บูลลี่นะ
<laughs> พอวีแกทำตัวดีๆตัวเลือกเยอะมาก
เออ
อ่ะพี่เหนือหนึ่งพี่แพ็คอีกหนึ่ง
อืม
มี fanboy ด้วยนะในนี้มี fanboy ด้วย
อ๋อก็คือตัวอีน้องเนี่ยก็คือมีคนชอบเยอะ
ชอบฉันลูกฉันฮอต
อ๋อแต่ว่าไม่ได้ชอบคนอื่นก็แต่ชอบคนเดียว
จับพลัดจับผลูอ่ะก็เลยไปได้พี่วีมาหนึ่ง
อืม หยุดก่อนอะไรพี่วีอะไร น้องอะไรนะ
น้องมาร์ค พี่วี จบแล้ว
จบแล้ว
กูรู้ว่าที่กูพูดตอนเนี้ยมันอาจจะช้านะเว้ย แต่มึงช่วยรอกูหน่อยนะ
โอ้ยตายแน่ตายแน่รอบนี้ตายแน่พูดเลย จะรอปะลูกแม่ให้เลือก
ก็ยังสั้นอยู่ดีก็ยังคิดว่ายังสั้นอยู่ดีไม่รู้เรื่องอะไรเลยทำไมเขาห่วงจังวะไม่แล้วหาเรื่องใหม่ได้ไหม
ตรง โอเค
เออลองหาเรื่องใหม่ไหมไม่ต้องเอาอีกลกลรักอะไรนี่ละมันจะเล่น3 ที3 รอบไม่ได้นะ
แล้วรอบหน้าก็คือขยายอีกขอยาวกว่านี้อีก แต่เขาบอกว่ามีเซอร์ไพรส์หลายอย่างมากในกลรักที่แบบทั้งตัวละครลับที่เพิ่งออกมาเลยที่ยังไม่บอกว่าใครแล้วก็มีฉากที่ไม่มีในนิยายนะเขาไม่เปิดเผยตอนถ่ายเขาก็แบบว่าไม่ให้แบบทีมงานถ่ายฉากนี้ลงพวก
อืม อืม
IG นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซ่อนไว้เยอะคือแบบเป็นซีรีส์แห่งปี
อื ม อืม
<laughs> ฟันไปเลย
teaser อ่ะ3 นาทีไหม
อาจจะรีบตัดนิดนึงแบบพุ่งกลับไม่ต้องรีบนะคะยังไงก็รอได้ <laughs> รอมาถึงขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเรามารอดูแล้วกันจากไอ้3 ตอนครึ่งเนี่ยมันจะขยายมาได้ขนาดไหนแต่เขาก็ทุ่มเทนะเขาไปถ่ายที่ม.
เออ อ่าเอาเหรอต้นเรื่องอยู่
ขอนแก่น นะ ใช่เป็นเรื่องที่เกิดที่ม.ขอนแก่นพี่วอแล้วก็พร้อมเองเนี่ยก็คือเป็นแบบว่านักศึกษาที่ม.ขอนแก่นจริงๆเขามีความสนุกสนานอะไรกันแล้วเห็นเขาบอกว่าจะมีแบบเบื้องหลังมาฉายด้วยเขาบอกว่าสนุกยังไงต้องรอติดตาม
อืม แกรู้เยอะอ่ะ
หน้าฉันเห็นคำว่าวอตรงนี้ <laughs> ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะอาจจะแบบว่า acting เยอะหน่อยเพราะว่าฉันอินจริงฉันรักเขา
เออมีคิวฉายเมื่อไหร่นะ
คิวฉายนั้นเขาบอกว่าเดือน3เดือน4นะอันนี้ไม่เป็นทางการจากไอ้ผู้จัดการเขาบอกมาประมาณเดือน3เดือน4ได้ดูเรื่องเต็มที่เรากำลัง
อืม
react อยู่เขาก็ยังถ่ายไม่เสร็จนะ
อืมเป็นอ๋อออกมาเป็นไอ้นี่ก่อน
เขาตัด teaser มาให้ดูก่อน
ครับมากับช่วงสุดท้ายนะครับกับภาษาวายวันละคำเสนอคำว่า
ship
ชิป
ฉัน ship คู่นี้เคยได้ยินปะฉัน ship คู่นี้ฉัน
เคยได้ยินแต่ว่า
ship หยิ่นวอร์
meaning มันแปลว่าอะไรแบบว่า
มันก็คืออารมณ์แบบ ship ก็คือชอบฉันชอบคู่นี้ฉันเชียร์คู่นี้ฉันปักหลักว่าเขาต้องแต่งงานกัน
มีภาษาทางแบบทางการไหมแบบว่าชิปก็คือเหมือนกับว่าให้เขาลงเอยกันเงี้ยเหรอ
ฉันเชียร์คู่นี้ มันก็ถึงขั้นลงเอยไหมก็แล้วแต่เขาคือ ship ก็คือชอบคู่นี้
ชอบคู่นี้
ชอบคู่นี้แล้วก็เชียร์คู่นี
อ๋อโอเค
้ เป็นคู่ ship ที่ทุกคนชอบคู่ไหนบ้างอ่ะเม้นหน่อย
อ่าเม้นหน่อยมา
ใครเชียร์ใครใครอยู่ด้อมไหนถ้า ship หยิ่นวอร์ให้กด1แค่นั้นไม่ให้กดอย่างอื่นแล้ว
ชอบคนอื่นแล้วเหรอ
ใช่นั่นคือฉัน ship วอใหม่ ได้ไหม
ดีค่ะ
อย่ากด dislike นะทุกคน ทุกคนมาแลกเปลี่ยนคู่ ship หน่อยเผื่อแบบมีคู่ไหนที่เราแบบตกหล่น
เออ
ก็คือมาแลกเปลี่ยนกัน
อ่า
เผื่อฉันจะไปตกกับ ผู้ชายท่านอื่นบ้างนะพี่วอได้พื้นที่นี้ไปเยอะมาก
แกหลายใจอ่ะทำไมแกหลายใจจัง
โอ้ยจริงฉันมีหลายคนฉันตั้งรูปพี่วอหน้าจอเป็นงั้นแหละแก
อืม
ในโทรศัพท์มี10ล้อเล่นอ่ะเดี๋ยวเรามีของแถมให้ละกันเพราะว่าก่อนที่เขาจะเปิดตัว
อืม
teaser เขาก็จะมีเพลงที่พี่หยิ่นพี่วอเขามาแบบว่ามาร้องด้วยกันนะเพลงคืออะไรคนน่ารักมักใจร้ายเดี๋ยวดูซิว่าคนน่ารักมักใจร้ายจริงหรือเปล่า
อืม เขาแค่ลงบันได
อ๋อ โอ้ย
โหแล้วแสงอ่ะ
หล่อมาก เขาแพรวพราวจริงนะอายุ23ของเขาเนี่ย
เหมือนโตขึ้นนะ
อืม
รู้ไหมว่าคุณตกหลุมรัก
อันนะ
คุณมีคนแล้วจากการที่คุณเคยยิ้มให้
กระพริบตาเด้อ มึงเขาร้องเพลงได้เหรอ
เขาร้องเพลงได้เขาร้องเพลงมึง
อ้าวเหรอ
และยิ่งตอนคุณหันมา
เดี๋ยวต้องไปดู
อันนะ
จ้องมองตาและทักทายในหัวใจ มันแทบละลาย จนเกือบถึงจุดอันตรายเลยอยากจะขอให้คุณ หยุดหยุดแค่นี้ก่อนในใจผมร้อนจนทนไม่ไหวจะรักคุณแล้ว หยุดหยุดใจไว้บ้างห้ามใจเอาไว้ทางของคุณ
ขึ้นไงแก
ก็เพราะเสียงของคุณ ช่างหวานละมุนอุ่นหัวใจบางครั้งใด เหมือนเวลา
โอ้
ไหว
หยุดหมุน
ย
ป่ะ
ไปไม่รู้ทำไมอยากจะขอให้คุณ
เห็น พี่บอกคือหูแดงไปเลยเอ่ย
หยุดหยุดแค่น่ารักมักใจร้ายกันทุกคน
หนีบ โอ้ น่ารัก แกพี่วอไม่ไหวปะ
เออ ตัวเล็กตัวน้อย
จริง สูง2 เมตร
โอ้โหสูงจริง
เฮ้ย
ภายในมักใจร้ายใช่ไหมคุณ
แกยิ้มอ่ะแกยิ้มตลอดเลยอ่ะ
แกฉันไม่ไหว อ่ะ มันน่ารักมากทำไมดี
บทโฮและสำนักคนน่ารักมักใจร้ายแต่ที่
อ่า
แลบหนึ่ง
เห็นอยู่ตรงหน้านี้มันไม่ใช่ ไม่น่าจะทำให้ร้องไห้ ไม่น่าจะ say goodbye
พูด
เพราะเธอดูไม่มีอันตราย
อุ๊ยเดี๋ยวกูโดน
ก็ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที
ตัดเข้าไปนะ
อยากลองรักสักครั้งมันก็ต้องเสี่ยง จะเตือนตัวเองว่ายังไงฉันก็ยังอยู่ตกหลุมรักเธอดี เธอคงไม่ว่าหยุดหยุดแค่นี้ก่อนในใจผมร้อนจน
แต่ชุดน่ารักนะเอา
อืม
ทนไม่ไหวจะรักคุณแล้วใช่ไหม
ดี ทำไมดีจังวะ
หยุดหยุดแค่ นี้ก่อนในใจผมร้อนจนทนไม่ไหวจะรักคุณแล้ว หยุดหยุดใจ
แต่อยากให้มีอยู่นะ โอ้ย
ยกเว้นคุณ
โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย